ชายชรานั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่า สายลมยามเย็นพัดเอื่อย กลิ่นดินชื้นโชยมา เปลวเทียนไหวระริกในห้องไม้ เด็กหญิงตัวน้อยนั่งเงียบ ดวงตากลมโตจ้องมองชายที่เธอเรียกว่าสามี มือเล็กจุ่มลงในขันน้ำ ลูบไล้บนเท้าเหี่ยวย่นของเขา ชายชรากระแอมเบาๆ ความเงียบหนักอึ้งระหว่างทั้งสอง เสียงจิ้งหรีดดังระงมจากพุ่มไม้ เด็กหญิงเอียงศีรษะ เธอไม่เข้าใจ ทำไมชายแก่คนนี้ถึงมองเธอด้วยสายตานั้น แววตาหม่นเศร้า แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่เธออธิบายไม่ได้ เขายื่นมือออกมา แตะปลายคางของเธอเบาๆ ผิวของเขาเย็นและสาก เด็กหญิงตัวสั่น ริมฝีปากสีซีดขยับช้าๆ ข้าจะดูแลเจ้า เสียงของเขาแผ่วเบา เหมือนสายลมที่ลอดผ่านรอยแยกของบ้าน ดวงตาของเด็กหญิงมีแววลังเล เธอไม่ตอบ เพียงแค่ก้มหน้า มองเงาสะท้อนของตัวเองในขันน้ำ เงานั้นบิดเบี้ยว เหมือนอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง เธอได้แต่กลืนน้ำลายช้าๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกขณะ ชายชราลูบเคราของตัวเองช้าๆ สายตายังคงจับจ้องเด็กหญิงเธอไม่พูดเพียงแค่นั่งนิ่งมือเล็กกำชายเสื้อแน่นลมหายใจติดขัดเล็กน้อยในห้องเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจขององค์เขาและเธอแสงเทียนริบหรี่เงาของชายชราเต้นไหวอยู่บนฝาผนังไม้เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับไหล่ของเด็กหญิงเธอสั่นเล็กน้อยแต่มิได้ขยับหนีเขาเห็นแววตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและบางสิ่งที่เหมือนความหวาดกลัวชายชราถอนหายใจยาวเขาเองก็สับสนไม่แพ้กันเด็กหญิงมองสบตาเขาอีกครั้งริมฝีปากเหล็กเม้มแน่นเธอหายใจเข้าลึกก่อนจะเอื้อมมือไปแตะแขนของเขา สัมผัสนั้นเบาและลังเลมือเล็กเย็นเฉียบชายชราไม่ได้ขยับเขารับรู้ถึงความกลัวของเธอแต่ก็รู้ว่าตัวเขาเองก็กำลังกลัวเช่นกันกลัวสิ่งที่เขาเริ่มรู้สึกกลัวสิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นในหัวใจของเขากลัวว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะตกหลุมรักเด็กหญิงคนนี้จริงๆชายชรากับพริบตาช้าๆลมหายใจหนักอึ้ง ในอกของเขามีบางสิ่งกำลังบิดเกลียว ความรู้สึกที่เขาไม่ควรรู้สึก เขาละมือจากไหล่เล็ก ขยับตัวถอยออกมาเล็กน้อย เด็กหญิงยังคงมองเขา สายตานั้นลึกและว่างเปล่า เธอไม่พูด แค่กับพริบตา แสงเทียนสะท้อนเงาในดวงตาของเธอ ชายชราก็ลืนน้ำลายช้าๆ เขาหลบตาเธอ มองไปยังเงาดำที่พาดผ่านพื้นไม้ เสียงลมหอนดังแว่วจากนอกบ้าน ความเงียบปกคลุมระหว่างพวกเขา เด็กหญิงยกมือขึ้นแตะแขนตัวเอง ราวกับต้องการไล่ความหนาว ชายชราขยับตัวเล็กน้อย เขาอยากพูดบางอย่าง แต่ริมฝีปากกลับหนักอึ้ง เขาไม่รู้ว่าควรพูดอะไร เขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร รู้เพียงอย่างเดียว ว่าเขากำลังจมลึกลงไป ในความรู้สึกที่ไม่มีวันย้อนคืนได้อีกแล้ว เด็กหญิงกระพริบตาช้าๆ เธอขยับเข้าใกล้เขาอีกนิด เงาของเธอซ้อนทับเงาของเขา มือเล็กยังคงกำชายเสื้อแน่น ราวกับกำลังลังเล ชายชราหายใจแรงขึ้น เส้นเลือดบนมือของเขาปูดขึ้นใต้ผิวเหี่ยวย่น เขารู้สึกถึงความร้อนที่ก่อตัวขึ้นในร่างกาย บางอย่างกำลังเปลี่ยนไป แต่เขาไม่อยากยอมรับมัน เด็กหญิงยังคงจ้องหน้าเขา แสงเทียนสั่นไหว ภาพของเธอวูบไหวราวกับเงาวิญญาณ เธอขยับปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็เงียบลง เสียงลมหอนยังดังอยู่ข้างนอก ไม้กระดานส่งเสียงเอียดอาดใต้พื้น ชายชราเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ เขารู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในกับดัก กับดักที่เขาสร้างขึ้นเอง เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ เขาไม่ควรรู้สึกเช่นนี้ แต่เขาก็ไม่อาจหนีไปจากมันได้ เด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้อีกนิด เงาของเธอคลานขึ้นมาบนร่างของเขา เธอกระซิบเบาๆ เสียงแผ่วเหมือนสายลม ท่านกลัวหรือ ชายชราก็ลืนน้ำลายช้าๆ เสียงหัวใจเต้นดังก้องอยู่ในหู เขาควรจะตอบว่าอะไร เขาควรจะทำอะไร เขาเองก็ไม่รู้ รู้เพียงอย่างเดียว ว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะย้อนกลับ ชายชราขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีคำพูดใดเล็ดรอดออกมา ดวงตาของเด็กหญิงยังคงจับจ้องเขา ราวกับรอคำตอบ ราวกับรู้ว่าเขากำลังกลัว เขาควรจะพูดบางอย่าง ควรจะปฏิเสธ แต่ร่างกายของเขากลับไม่ขยับ เธอยกมือขึ้นแตะแขนของเขาอีกครั้ง สัมผัสนั้นเบาแต่เย็นเฉียบ ผิวของเธอราวกับไร้เลือดเนื้อ ชายชราสะดุ้งเล็กน้อย เธอขยับเข้ามาใกล้อีก เงาของเธอครอบคลุมร่างของเขา แสงเทียนริบหรี่ เปลวไฟสะท้อนในดวงตาของเธอ เธอยิ้มบางๆ ริมฝีปากของเธอซีดขาว ท่านจะรักข้าหรือไม่ เสียงของเธอเบาราวกระซิบ แต่ดังสะท้อนในหูของเขา ชายชราหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงก้อง เขาควรตอบว่าอะไร เขาไม่ควรรู้สึกแบบนี้ มันผิด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สายเกินไปแล้ว ที่จะหนีจากเงื้อมือของโชคชะตา ชายชรากับพริบตาช้าๆ มือของเด็กหญิงยังคงแตะแขนของเขา เย็นเฉียบ ราวกับไม่มีชีวิต ร่างกายของเขาแข็งทื่อ เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง ดวงตาของเธอยังคงจับจ้อง ราวกับมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา เปลวเทียนไหวระริก เงาของพวกเขาเต้นสั่นบนผนังไม้เก่า เขากลืนน้ำลายช้าๆ ความเงียบหนักอึ้ง เสียงลมหอนแผ่วผ่านช่องหน้าต่าง เด็กหญิงยังคงรอคำตอบ ชายชราสูดหายใจลึก ริมฝีปากของเขาแห้งผาก เขาต้องพูดอะไรบางอย่าง เขาต้องทำบางสิ่ง แต่ร่างกายกลับไม่ยอมเชื่อฟัง เด็กหญิงเอียงศีรษะเล็กน้อย เธอยังคงยิ้ม รอยยิ้มนั้น เย็นชา และว่างเปล่า ท่านลังเลทำไม เสียงของเธอเบาราวสายลม ดวงตาสีดำขลับไร้ประกายสะท้อนเปลวไฟ ชายชราหายใจถี่ขึ้น หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่เหมือนเด็กหญิงธรรมดา เธอเป็นใครกันแน่ มือเล็กของเธอลูบผ่านแขนของเขาช้าๆ เล็บของเธอยาวขึ้น คมขึ้น ขูดผ่านผิวของเขาจนรู้สึกแสบ เขาเผลอสะดุ้ง แต่ไม่อาจขยับหนี ดวงตาของเธอยังคงจ้องมอง ลึกเข้าไปในจิตใจของเขา ท่านรักข้าแล้วใช่หรือไม่ เธอกระซิบ ชายชราสั่นสะท้าน ริมฝีปากขยับ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เขาไม่อาจพูดคำว่าใช่ แต่ก็ไม่อาจพูดคำว่าไม่ เพราะในส่วนลึกของหัวใจ เขาเองก็ไม่แน่ใจอีกแล้ว ว่าความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นนี้ เป็นความรัก หรือความกลัวกันแน่ เด็กหญิงกระพริบตาช้าๆ เธอยังคงมองเขา ดวงตาคู่นั้นว่างเปล่า ลึกจนเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง มือของเธอที่แตะแขนเขาเริ่มแน่นขึ้น เล็บคมกริบกดลงบนผิวของเขา ชายชรากลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดออกมา ท่านรักข้าแล้วใช่หรือไม่ เธอถามซ้ำ เสียงของเธอนุ่มนวล แต่เย็นยะเยือก ชายชราพยายามขยับปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลง จมลงไปในเงาดำที่ไหลออกจากร่างของเธอ เงาที่ซึมผ่านพื้นไม้ ซึมเข้าสู่ตัวเขา เย็น เย็นจนเหมือนจะดูดวิญญาณของเขาออกไป มือเล็กเลื่อนขึ้นแตะใบหน้าของเขา นิ้วเรียวเย็นเฉียบลากผ่านผิวเหี่ยวย่น ชายชราสะดุ้ง แต่กลับไม่อาจขยับหนี ท่านจะปฏิเสธข้าหรือ เธอถามอีกครั้ง แววตาของเธอเปลี่ยนไป ดำสนิท ไร้แววแห่งความเป็นมนุษย์ ชายชราหายใจไม่ออก อากาศรอบตัวหนักอึ้ง หัวใจเต้นช้าลง ดวงตาของเขาสั่นระริก เธอเป็นใครกันแน่ เขาคิดจะหนี แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง เด็กหญิงเอียงศีรษะช้าๆ ริมฝีปากของเธอยิ้มออกมา รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนเด็กทั่วไป มันเต็มไปด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ท่านเป็นของข้าแล้ว เธอกระซิบ ชายชราตัวสั่น ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว เขาพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา มือของเด็กหญิงลูบไล้ใบหน้าของชายชรา นิ้วเรียวเย็นเฉียบลากผ่านรอยเหี่ยวย่น ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิท ไม่มีแสงสะท้อน ไม่มีชีวิต แต่กลับดึงดูดเขาให้จมลึกลงไป ลึกลงไปจนแทบไม่มีทางหวนกลับ เงาดำเริ่มซึมออกจากร่างของเธอ ไหลไปตามพื้นไม้เก่า ซึมเข้าสู่ตัวเขา ร่างของเขาหนักขึ้น ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นช้าลง เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกบางสิ่งกัดกิน ท่านจะไม่หนีไปจากข้าแล้ว เด็กหญิงกระซิบข้างหูเขา เสียงนั้นเบาราวสายลม แต่กลับดังสะท้อนอยู่ในหัว ชายชราพยายามขยับตัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เงาดำเริ่มพันรอบแขนของเขา เลื้อยขึ้นมาตามลำตัว บีบรัดแน่นขึ้นทุกขณะ เขาอ้าปาก พยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา ริมฝีปากของเด็กหญิงขยับอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอเย็นชา ท่านเป็นของข้าแล้ว เธอพูดซ้ำ เงาดำพุ่งเข้าใส่เขาทันที ร่างของเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกโพลง หัวใจเต้นเป็นจังหวะสุดท้าย ก่อนที่ทุกสิ่งจะดับวูบลงในความมืดมิด เงาดำกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ความเงียบเข้าปกคลุม ไม่มีเสียงลมหายใจของชายชราอีกต่อไป ร่างของเขายังคงนั่งนิ่ง ดวงตาเบิกโพลง แต่ไร้ซึ่งชีวิต ริมฝีปากยังค้างอยู่ในท่าทีหวาดกลัว เงาดำที่ไหลซึมเข้าสู่ร่างเขาค่อยๆหายไป ซึมซับเข้าไปในเนื้อหนัง เด็กหญิงกระพริบตาช้าๆ เธอเอียงศีรษะ ริมฝีปากยังคงยิ้ม เธอยื่นมือออกไปแตะใบหน้าของเขา ลูบไล้อย่างอ่อนโยน ในที่สุดท่านก็เป็นของข้า เธอกระซิบเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ร่างของชายชราเริ่มขยับ แต่ไม่ใช่ด้วยตัวเขาเอง นิ้วของเขากระตุก ศีรษะเอียงไปด้านข้างอย่างเชื่องช้า ดวงตาที่เคยขุ่นมัวกลับมืดสนิท เธอจ้องมองเขา แล้วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนในห้องแคบๆ ราวกับมีเสียงอีกหลายเสียงซ้อนทับกัน ชายชราหันมามองเธอช้าๆ ริมฝีปากที่เคยสั่นระริกด้วยความกลัว ตอนนี้เริ่มโค้งเป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนกับเธอทุกอย่าง เด็กหญิงเอื้อมมือไปจับมือของเขา มือของเขาเย็นเฉียบ ไร้เลือดเนื้อเหมือนเธอ แสงเทียนริบหรี่ ก่อนจะดับวูบลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงหัวเราะของทั้งสองคนดังขึ้น ก้องสะท้อนไปทั่วห้อง ดังก้องออกไปนอกบ้าน หายไปในสายลมยามค่ำคืน บ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า หลังคามุงกระเบื้องแตกร้าว ผนังไม้ผุพังจากกาลเวลา แต่ภายในยังคงเงียบสงัด ทุกอย่างเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ไม่มีใครเคยเห็นชายชราออกมาจากบ้านหลังนั้นอีกเลย ไม่มีเสียงเคาะประตู ไม่มีเสียงก้าวเดินบนระเบียงไม้ เงียบ เงียบจนผิดปกติ ชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบถึงเรื่องราวประหลาด บางคนอ้างว่าเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่าง บางคืนมีเสียงหัวเราะเบาๆแว่วออกมา เสียงของเด็กหญิง เสียงของชายชรา ทว่าเมื่อใครก็ตามเข้าไปใกล้ ทุกอย่างจะเงียบลงในทันที ราวกับไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้น หลายปีผ่านไป ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นอีก สายลมพัดผ่าน ต้นไม้เอ็นไหวตามแรงลม แต่ที่นั่น ที่หน้าต่างบานหนึ่ง เด็กหญิงตัวยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม ดวงตาของเธอมืดสนิท มือเล็กๆจับมือของชายชราไว้แน่น ร่างของเขายังคงนั่งนิ่งอยู่ข้างๆ ไม่มีลมหายใจ แต่ริมฝีปากยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นสุขหรือเศร้า และเมื่อยามค่ำคืนมาเยือน เสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังสะท้อนออกไปในสายลม ดังไปจนสุดขอบป่า ไม่มีใครรู้ว่ามันจะหยุดลงเมื่อใด หรือบางที มันอาจไม่มีวันหยุดเลยตลอดกาล